สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันวันนี้วันที่ 18 ธันวาคมครับพี่น้องยามเย็นๆหน่อยนะครับ มาคนเดียวพี่น้องตัวเล็กป่วยอีกแล้วนะครับผม วันนี้พามาปลูกรากตะขาบพี่น้องครับ มาดูเทคนิคการ ทำรากตะขาบนะครับ สำหรับชวนชมพี่น้อง <coughs> ชวนชมที่เราตัดเอาไว้พี่น้องครับ เราไม่ต้องไปรอตุ่มรากออกมาพี่น้องครับไว้สักหนึ่งอาทิตย์ปลูกเลยนะครับ ปลูกเลยพี่น้อง แต่ละ เทคนิคแต่ละเจ้าก็แตกต่างกันออกไปนะครับพี่น้องครับ ส่วนตัวก็ จะใช้ B1 น้อง B1 ในการเร่งรากนะครับ ดินปลูกก็ดินปลูกธรรมดาพี่น้องครับแต่ว่าเราจะต้อง มีทรายนะครับใช้ทราย เพื่อให้รากมันเดินดีพี่น้องนะครับ ก็รองก้นด้วยโฟมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ดินใส่ขึ้นมาพี่น้องดิน ใส่ ตรงนี้จะเป็นปุ๋ยพี่น้องเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับพี่น้อง แล้วผมก็ดินปลูกใส่ลงไป ตรงนี้จะเป็นทรายพี่น้องครับจะเป็นทรายนะครับ จะเอาทรายมาใส่นะครับ แล้วกลบ เพื่อให้รากมันเดินดีพี่น้องนะครับ การทำรากตะขาบก็ นี่ครับ ฝานี้พี่น้องครับ เป็นฝาน้ำนะครับขวดน้ำ แล้วก็กาวมาหยอด ใส่ฝาพี่น้องครับ แล้วก็มาติดไว้ตรงกลางครับติดไว้ตรงกลาง เราจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะครับพี่น้องหรือโฟมก็ได้พี่น้องครับ เอามาติดไว้ตรงกลางนะครับ เราจะบังคับให้รากมันออก ด้านนอกนะครับ บางทีเราไม่ติดอะไรเลยรากมันชอบออกตรงกลางพี่น้องนะครับ รากมันชอบออกตรงกลาง แต่เราปิดไว้พี่น้องครับปิดไว้ ทีนี้พี่น้องครับ ก็น้ำยา B1 มาพี่น้องครับมาป้ายไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ เราต้องรอให้มันแห้งก่อนพี่น้องนะครับแล้วเราค่อยลงปลูก อันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับเสร็จสับเรียบร้อยพี่น้อง ป้ายเฉพาะ ตำแหน่งที่เราต้องการให้รากมันออกมานะครับ การทำรากตะขาบวิธีนี้พี่น้องครับข้อดีก็คือ เราไม่ต้องไปสุ่มนะครับว่าเราจะเอาราก <coughs> เวลามันเกิดมาเราจะเอาตรงไหนตรงไหนที่เราจะต้องตัดทิ้งนะครับ อันนี้เราบังคับเอาเลยพี่น้องครับบังคับเอานะครับ
ดีที่เฮียว่า
เวลาปลูกพี่น้องครับเราก็เอาลงดินเลยนะครับเอาทรายมาใส่พี่น้อง แล้วเราจะต้องเอาปุ๋ย ละลายช้า มาล่อรากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาดินทรายมาพี่น้องครับเอามาใส่นะครับ แล้วเราจะมาปลูกกันพี่น้อง ส่วนระยะเวลาพี่น้องครับก็เหมือนกันพี่น้องนะครับ 3-4 เดือนนะครับ บางเจ้าปลูก3 เดือนพี่น้องครับ เขาก็เอาขึ้นมาแต่งนะครับ ส่วนตัวคิดว่า4 เดือน หรือมากกว่านั้นพี่น้องนะครับ3 เดือนก็ บางที รากมันยังไม่โตพร้อมกันพี่น้องครับรากมันยังเล็กบางเส้นก็เล็กบางเส้นก็ใหญ่นะครับ ผมก็ จะเอาไว้สัก4 เดือนพี่น้องนะครับ ส่วนกระถางชวนชมพี่น้องครับก็ใช้กระถางที่ยาวหน่อยสูงหน่อยนะครับใหญ่หน่อยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ ใช้8 นิ้วพี่น้องนะครับ ใจก็อยากใช้10 นิ้วพี่น้องครับแต่ว่าเราไม่มีกระถางนะครับ ปลูกในตำแหน่งนี้พี่น้องครับก็กลบเอาดินมากลบเลยนะครับ แล้วรดน้ำได้เอาออกแดดได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปเอาดินมาพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นทรายนะพี่น้อง มันเป็นทรายก่อสร้างพี่น้องครับแต่มันเป็นทรายเก่าดินเก่า ที่ผสมปลูกต้นไม้ มาหลายต้นแล้วนะครับพี่น้องครับ เป็นทรายเก่าพี่น้อง ปุ๋ยนี่ก็เป็นผงแล้วพี่น้องครับเห็นหมดอายุแล้ว ทีนี้ เราจะเอาปุ๋ยมาโรยรอบๆพี่น้องครับเพื่อล่อรากเอาไว้นะครับ ล่อรากก่อน นะครับก็ใส่ไปพี่น้องครับไม่ต้องเยอะก็ได้ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวรากเขาออกมาให้เขาเดินหาอาหารอยู่ชั้นล่างพี่น้องครับ ทีนี้พี่น้องครับ เราก็เอาชวนชมรากตะขาบของเรามา อย่าลืมพี่น้อง เราจะต้องเขียนชื่อเอาไว้ด้วยนะครับพันธุ์อะไร เราปลูกรากตะขาบวันไหนนะครับ นี่ก็นู่นเลยพี่น้องครับมกราคมกุมภามีนาเมษาครับ เมษาถึงจะได้ถอนพี่น้อง เรามาตั้งไว้แบบนี้พี่น้องครับนี่ เราจะกดลงเลยก็ได้นะครับจะกดก็ได้พี่น้องหรือ เราจะเอา ทรายมาวางตรงกลางสักนิดนึง แล้วต้นไม้เราไปวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็ไล่กลบทรายเอาทรายกลบไว้นะครับ แต่ผมเอามาเยอะแล้วพี่น้องครับผมก็จะกดลงไปเลย แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราวางได้ตำแหน่งแล้วพี่น้องนะครับแบบนี้ อันนี้ต้นสูงนะพี่น้องครับก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวมันจะล้มเอานะครับ เราวางได้แบบนี้แล้วก็เอาทรายไปกลบไว้นะครับพี่น้องกลบไว้ ในกรณีที่เป็นกระถางเล็กแบบนี้นะครับพี่น้องครับ ผมก็มีตัวอย่างให้ดูพี่น้อง เมื่อเราปลูกไปครบ3 เดือน ถ้าไม่มีเวลาพี่น้องครับ มองดูแล้วรากมันทะลุกระถางลงไปนะครับแต่เรายังไม่มีเวลาที่จะ นำขึ้นมา แต่งราก นะครับก็ เอาวิธีผมไปนะครับพี่น้องครับที่ผมเคย ทำให้ดูนั่นก็คือการเปลี่ยนกระถางไปเลยนะครับ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไปนะครับพี่น้องครับ เมื่อกระถางเล็กพี่น้องครับ รากเขาลงเขาก็จะทะลุกระถาง บางทีรากมันจะคด นะครับรากมันจะคดมันจะเลี้ยวเข้าด้านในนะครับ หรือไม่มันก็ไปพันกันพี่น้องนะครับนั่นเป็นเพราะว่าเราใช้กระถางที่เล็กและต่ำเกินไปในการปลูกรากตะขาบนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องใช้เวลา 3-4 เดือนนะครับพี่น้องครับถึงจะได้รากตะขาบ1ต้นนะครับ รากก็ บางทีก็มาไม่ครบ เราก็ต้องรอนะครับ เวลาเราเช็ครากดูรากไม่ครบ หรือรากมันเส้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ เราก็ต้องรออีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ก็ใช้วิธีการ เปลี่ยนกระถางไปเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็หลังจากที่กลบทรายเรียบร้อยพี่น้องครับวางแล้วเอาทรายเกลี่ยไปกลบ แล้วก็เอาดินมากลบลงไปอีก ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันแน่นพี่น้อง ผมก็จะใช้ดินเก่าๆนี่แหละพี่น้องครับ ที่ผมหาได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยรดน้ำพี่น้องครับ หรือเราจะเอาน้ำมาฉีดก่อนก็ได้พี่น้องฉีดทรายก่อนก็ได้นะครับ ให้ทรายอมน้ำ เขาจะได้ยืนต้นดีนะครับต้นเขาจะได้ไม่เอ็นพี่น้อง กระถางมันเล็กเราก็ต้องจับไว้ด้วยพี่น้องครับเวลาเราจะรดน้ำนะครับ หรือไม่ก็เอาเชือกมา รัดลำต้นมันนะครับ กดลงหน่อยพี่น้อง ถ้ากลัวว่ามันจะล้มนะครับพี่น้องครับเราก็ต้องใช้เชือกนะครับ รัดเอาไว้ ปลูกรากตะขาบ ลำต้นจะต้อง แน่นนะครับปลูกให้แน่นพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับแบบนั้นรากมันไม่งอกนะพี่น้อง นี่ผมก็จะน้ำมาฉีดแบบนี้พี่น้อง ถ้าเราปลูกเยอะๆพี่น้องครับเรามานั่งฉีดทีละต้นไม่ได้นะพี่น้องครับ ถ้าเราปลูกเยอะๆนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือ เอาดินนะไปพรมน้ำนะเอาน้ำมาพรมดินพี่น้อง พรมน้ำก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกนะครับ ทีนี้เราไปวางไว้ฉีดน้ำทีเดียวเลย ในกรณีที่เราปลูกเยอะๆพี่น้องครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว ผมก็เอาน้ำมาฉีดเฉยๆพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูชวนชมที่ เปลี่ยนกระถางให้พี่น้องครับเป็นรากตะขาบนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปถอนมาแต่งรากนะครับ อันนี้ก็เทคนิคใครเทคนิคมันพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับส่วนชวนชมที่ทำรากเอาไว้พี่น้อง แต่ไม่ได้ ถอนขึ้นมาแต่งรากนะครับ ผมก็เปลี่ยนแค่กระถางมันพี่น้องครับ เห็นไหม ข้อดีก็คือ ไม้มันไม่ชะงักนะครับพี่น้องครับ ต้นนี้จะลอง ทดลองดูพี่น้องนะครับ ไม่ต้องถอนปลูกเลยเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งรากอีกรอบหนึ่งครับ ก็มีกิ่งออกมาเยอะแยะเลยพี่น้องครับนี่ชวนชมต้นนี้นะครับ อ้วนสมบูรณ์พี่น้องเห็นไหม กิ่งเยอะมากพี่น้องครับ ถ้าผมตัดตรงนี้พี่น้อง ตัดตรงนี้เขาก็จะแตกกิ่งออกมาอีกนะครับ ต้นสูงหน่อยพี่น้องครับแต่เป็นรากตะขาบเบาหวิวเลยพี่น้องไม่ได้รดน้ำเลยครับ สมบูรณ์แล้วพี่น้องครับนี่ ต้องรดน้ำหน่อยนะครับ ก็อย่าลืมเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับพี่น้องครับเวลาเราทำรากตะขาบนะครับ พันธุ์อะไรนะครับ ทำรากตะขาบวันไหนนะครับพี่น้องครับ เราจะได้รู้ ว่าเราทำไว้กี่เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการทำรากตะขาบของผมเองนะครับพี่น้องครับ เห็นไหม มีแต่รากตะขาบ ผมทำไม้มีแต่รากตะขาบพี่น้องนะครับ ก็จะเน้น นะครับเน้นโชว์รากพี่น้องเน้นโชว์รากครับเดี๋ยวก็ต้องมี ความคิดใหม่ๆเข้ามาในหัวเรานะครับเวลาเราทำชวนชมพี่น้อง มันพลิกแพลงได้ตลอดแหละนะครับผม ฝากไว้พี่น้องครับเทคนิคการปลูกรากตะขาบนะครับ เราบังคับเอาพี่น้อง ว่าเราจะเอากี่เส้นนะครับเราก็ทำเอา แต่เราจะต้องใช้น้ำยา B1 ช่วยนะครับเป็นน้ำยาเร่งรากพี่น้องครับ เอาพู่กันไปจุ่มแล้วก็มาป้ายเอาโดยที่เราไม่ต้องเอาไปแช่นะครับ เอามาป้ายแล้วก็รอมันแห้งแล้วก็ปลูกเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นการทำรากตะขาบสำหรับชวนชมนะครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนที่ชื่นชอบชวนชมรากตะขาบนะก็ลองเอาไปทำดูพี่น้องนะครับ ส่วนเรื่องดินพี่น้องครับ เป็นไปได้ถ้าหาได้นะครับ ก็เน้นไปที่ใบก้ามปูหมักนะครับ มาแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวเอาหลานชายก่อนพี่น้อง
ไม่ได้
นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเขาจะสวัสดีพี่น้อง FC มาลูกมา น้ำมูกไหลอีก เอ้ยคนป่วยพี่น้องยิ้มหน่อยลูก
ยิ้ม
อ้าว ลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีดีสวัสดีแรงๆลูกสวัสดี
สวัสดีครั
มองด้วยเดี๋ยวมองด้วยสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ครับผมไปก่อนพี่น้องครับ
แล้วงู